แล้วลอยแล้ว
หย่อนครับหย่อน
เรียบร้อยโอ้
หย่อนเลย
เรียบ
แต่ได้ใหญ่ป่ะ
ดูผลงานปลารวมของเรานะครับ
ตา
โอ้นี่นะครับปลาเล็กพี่เขานะครับ โอ้โห สวยครับ โอ้เยี่ยมโอเคครับ นะครับพี่เขาโดนอีกแล้วนะครับผม โอ้สวายอีกแล้ว สวายอีกแล้ว สวายอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับเมื่อกี้ พี่เขาเพิ่งได้ตัวที่สองไปนะครับ นี่กินคันโน้มเลยครับ กินคันโน้มเลยครับผม แต่ดึงลอกไม่ออกนะครับเดี๋ยวดึงคันดึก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 นะครับ พี่แกกำลังจะตีเบ็ดครับ โน่นครับแกกำลังจะตีเบ็ด นู้นเลยครับหันมาทางนี้คันโน้มไปแล้ว เริ่มเข้าแล้วนะครับ แต่มันเข้าของพี่เขานะครับมันไม่เข้าของเรานะครับดู
นี่เกี่ยวหมูข้ามเลย
ครับผม วันนี้เข้าจริงๆครับตรงนี้ครับ
ครับคันนี้ป่ะนะคันขวาเนี่ย
คันนู้นนะ
คันขวา
แสดงว่ามันลากมาทางนี้แน่เลย3 คันเลยทีนี้สนุกเลย วิ่งนะ
เดี๋ยว ได้ใครเดี๋ยวมาเดี๋ยว
สนุกเลยทีนี้3 คันเลย
ปอนมาช้อนให้พี่หน่อยนะเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มาช้อนให้
ไปแล้วไปแล้ว
พันเนี่ยพันโอเคพอดีพี่เขามาสวิงครับ นี่ครับเดี๋ยว
ใครไปทิ้งเบ็ดที่นี่ไว้เนี่ย
พี่เขา ตักให้ครับ
คนเดียว คนเดียวละ โอ้คันนู้นนี่หว่า
นี่นะรอดคันนี้มาดีกว่าเนี่ย มาครับรอด
นี่ครับ อาจจะใช้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ สอง นอนเลย เรียบร้อย
ไปเลยไปทางนู้นแหละนะ อ้าว
มันค่อมตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
ทางนี้เหรอ
อืม
โอ้นี่แกหมานจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวบอกให้ไปกินคันทั้งผมบ้างนะครับ <laughs> แซวพี่เขา
อ๋อเดี๋ยวปลดกันเดี๋ยวปลดคลิปก่อน
อยู่ไหมเดี๋ยวมาดูนะครับ เพิ่งตีไปเมื่อกี้นี่เองนะครับคันนี้ เพิ่งตีไปเมื่อกี้นี่เองนะครับไม่ถึง5 นาทีไม่ถึง2 นาทีด้วยมั้ง <laughs> โอ้โห เยี่ยมโอ้โหไซส์
สวย
สวยครับตัวนี้ครึ่งโลได้นะ โอเคครับนี่สวยๆเลยครับผมโอเค เนี่ยนะครับมาอีกหนึ่งแต้มครับผมเป็นปลาตะโกกครับ นี่ครับ ดึงอยู่โอ้ย ดึงอยู่หลายทีเลยนะครับพอดี มัวจะ เปิดโทรศัพท์เปิดกล้องอยู่นะครับนี่ครับ โอเคครับแต้มนี้น่าจะ แต้มที่10แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ นี่นะครับโดนอีกแล้วนะครับโอ้โห เมื่อกี้ผมก็ เพิ่งได้ตะโกกขึ้นมานะครับ หันมาอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับ พี่เขาโดนอีกแล้วโดนของใหญ่อีกแล้ว โดนของใหญ่อีกแล้ว
ไงวะเนี่ย
พันกันนะครับ
ไม่รู้พันกันยังไงเลยทีนี้
โอ้แต่ของพี่นี่ก็น่าจะมีไซส์นู่นครับฝั่งนู้นก็โดนนะครับ ฝั่งนู้นพี่เขาก็โดนนะครับ นี่พี่เขาก็โดนนะครับแต่มุมของผมยังไม่โดนสวาย <laughs>
ตายเลยทีนี้
นี่ครับ
พันยังไงไม่รู้
แต่ว่าเบ็ดไปพันนะครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวให้พี่มาช่วย <laughs> เดี๋ยวพี่ชายมาช่วย โอ้ยลอกออก ลอกออก เดี๋ยวนะให้พี่มาช่วยไหม
ไปใช่ไหม
พานะคันนู้นเนี่ย
<laughs> มัน
เนี่ยมันพันสองคันเลยอ่ะ
พันพี่ เม็ดขึ้นเลยครับ
ตังเลยเห็นพันกันอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ครับ
คันนั้นคันไหน
นี่ในคันนั้น
พี่
แหละบนล่าง
เขา
ใหญ่ยกเลยไม่รู้
มาช่วยนะครับ พอดีผมถ่ายวิดีโออยู่นะครับ
เห็นไหมเห็นปะ
ก็เลยช่วยพี่เขาไม่ถนัดนะครับ
พันรอบ
นะ
ไหนมา
เห็นไหม
หลุดแล้วนะครับ โอเค
เอาน้ำไม่ได้เปิดเบรกอยู่นี่นะ
น้าออกทางนู้นเลย
ปิดเบรกหมดเลย ตัวปลาใหญ่กินอันตราย หิว ตื่นขึ้นเหรอ
นี่ครับ นี่นะครับเดี๋ยวพี่เขามาช่วยช้อนนะครับ อันนี้ต้องยอมนะครับวันนี้ต้องยอม <laughs> มาจริงๆครับ
ลอยเลย
ใหญ่ตัวเนี้ยเห็นตั้งแต่ตอนวัดแล้วมัน เห็นตั้งแต่ตรงนู้น
มาดูไซส์กันนะครับน่าจะมีไซส์อยู่เลยนะครับ ไม่ยอมขึ้นน้ำ ยังไม่ขึ้นน้ำเลย ดู action คันนะครับดู action คัน อยากได้แบบนี้นะครับ <laughs> แต่เรายังไม่โดนนะครับ
น้ำเลยมันจะ ไม่ถูกไม่ถูก
ยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมนี่ดู action คันครับ
มันขาวเลยมองไม่ค่อยเห็นนะผม
มาแล้วลอยแล้ว โอ้สู้ครับสู้
ที่ย้อยง่ายใหญ่
ยังไม่ยอมครับ ดู action คันครับ นี่ครับมาแล้วลอยแล้ว
หย่อนครับหย่อน
เรียบร้อยโอ้ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับช่วย พี่เขาช้อนปลานะครับ
ฟองละใหญ่
วันนี้คนเดียวเลยนะครับเนี่ย
ของเบา
เขาไม่ยอมแบ่งคนอื่นเลยนะครับวันนี้ <laughs> พี่เขาสุดยอดเลยครับ
ได้แบ่งแล้วได้แบ่งแล้ว ไปแล้ว
โอ้โหดูพุงครับทุกคนครับดูท้องมัน
น่าจะไข่
โอ้โหตัวนี้อะไรเนี่ย5ได้ไหม4
กว่า
กว่าเนาะ6นะโอ้โหดูครับคนครับ นี่สุดยอดเลยครับนี่ โดนอีกแล้วครับเมื่อกี้ไปช่วยพี่เขา ดูงัดสวายนี่ไม่ใช่บอกไปงัดเลยเนี่ยพอหันมาอีกทีครับปอนโดนอีกแล้ว นางตกเนี่ย ชิวๆ ปลาอะไรครับ
ปลาสร้อยหรือปลาผมไม่รู้
มันปลาสร้อยคล้ายๆคล้ายๆปลาสร้อยปลาพรมอ่ะคล้ายๆแต่น่าจะเป็นปลาสร้อยครับนี่ โอ้โหนั่งรอสวายนะครับ
นั่งตกเล่น
<laughs> สอยปลาเล็กก่อน โอเค เนี่ยครับ นะครับโดนอีกแต้มหนึ่งนะครับเป็นปลาตะโกกครับกินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เลยนะครับ พอดีวิ่งไป ดูพี่เขาไปถ่ายพี่เขาที่ได้ปลาสวายนะครับแล้วก็ของผมก็ได้ตะโกกคันนู้นแล้วก็ ปอนก็ได้ปลาสร้อยปลาพรมอีก <laughs> ยังไม่ได้ดูคันเบ็ดตัวเองเลยนะครับเนี่ยจะเก็บมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับกินตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เลย ตะโกกครับอีกหนึ่งแต้มนะครับ นะครับปลากินอีกแล้วครับผม ปลากินอีกแล้วครับ กินอีกแล้วครับ พอเริ่มเย็นปลาเริ่มกินถี่นะครับ เริ่มกินถี่ขึ้นนะครับตอนนี้ก็ประมาณ 3:30 น.นะครับช่วงประมาณ บ่ายโมงบ่ายสองนี่เงียบครับ นี่ครับ มีสู้มีสู้ สู้ปลาตะโกก ตะโกกโอเคเนี่ยครับ สวยๆครับ อีกหนึ่งแต้มครับโอเค ครับตอนนี้นะครับก็ฝนนะครับมามืดเลยนะครับดูจาก เมฆด้านบนนะครับ <laughs> นี่ครับผมก็ยังนั่งกันอยู่นะครับนี่ครับโอ้ลมมานะครับนี่ผมก็ยังนั่งกันอยู่ นี่นะครับ ฟ้ามืดเลยนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ก็มีลมพัดไปนะครับ ก็มีน้าทางด้านนี้นะครับนี่ครับ ที่ แกได้สวายวันนี้แกหมานอยู่คนเดียวนะครับ ได้สวาย4 ตัวครับ แล้วตะโกกอีกเนี่ยครับอยู่ในตะโกก แกก็เก็บเบ็ดแล้วครับ แกก็เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้ว ผมก็ลองขยับมาตกตรง แกเนี่ยครับคันหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็คงต้องเก็บเหมือนกันนะครับ โอเคครับผม
ปลา
โอ้นี่นะครับปลาเล็กพี่เขานะครับ ก็ไม่เล็กนะครับ <laughs> ปลาเล็กพี่เขา สุดยอดครับ โอเค
น่าจะปลา
มา แต้มครับผมมาอีกแต้มมาอีกแต้ม สวยครับ โอ้เยี่ยมโอเคครับ ตอนเย็นปลากินครับ ใส่ต้องค้างคืนนะครับ <laughs> โอเคครับมาอีกหนึ่งแต้มครับผม ไม่สู้เลยอ่ะ ว้าวแล้ว ว้าว
มาย้อนป่ะ
อยู่ไหมไม่อยู่
โอ้ย
อยู่ไหมพี่
ไปเล็กตะโก
อ๋อ โดนเนี่ยนะครับนี่ พี่เขาเพิ่งลงเบ็ดนะครับ
โอ้
โอ้ ปอนเป็นไง นี่ครับโดนอีกแล้วนะครับ ผมมาทั้งวันนะครับ <laughs> เก็บผมมาเก็บเบ็ดไม่โดนนะครับเนี่ยพี่เขามาลงไม่ถึง10
เหรอ
นาทีครับ
เหรอ
โดนอีกแล้ว เมื่อกี้ตรงนู้นก็สวายไงพี่
6 โลมั้ง
นี่ครับโดน
วับเบานึกว่าไม่ใช่ นึกว่าตะโก
นี่นะครับก็เป็นจุดที่ผมลงเบ็ดเนี่ยนะครับในตอนกลางวันเนี่ย จุดที่ผมลงเบ็ดเนี่ยแต่ไม่กินนะครับ ปลาเพิ่งมาเข้าตอนเย็น
มาที่ปวดแขนแขนไม่ดี อย่าบ่นอย่าบ่น
กี้ก็โดนตรงนู้นไง
โอ้ ไซส์ใหญ่เลย
รอบมันเป็นยังไงหนืดๆ
นี่ครับ
ก็ปลากินจะไม่เหนื่อยไง
เหรอ เราระดับอ่ะ ตอนนี้
ขอดึงที่ไหน
ไม่มีสวิงผมก็ไม่มี
ถามได้อย่างนี้
เนี่ยครับจุดที่ผมลงนี่นะครับ
โอ้โห
ฮะ ผ่าน มันลากไปนานแล้วมั้งเนี่ย ปลาหาง
นี่ครับ
คีบก็ได้จบแบบนั้น เข้าไปในเหงือก
โอเค
ปลาแบบ โทษทีโทษที ปลายาวเลย
ปล่อยนะ
ซ้ายขวาเลยตัวนู้นซ้ายโบ้เลย
แต่มันลากไปนานแล้วดูแล้ว
บอกอ๋อโดนเบ็ดนะหย่อยใช่ไหม
ครับดูผลงานปลารวมของเรานะครับ
เป็นได้ใหญ่ป่ะ
นี่ครับผมโอ้ตะโกกล้วน
รู้จักไหนกัน ลงให้เขายัง
ลงแล้ว
ๆ นะครับ สวยๆอยู่นะครับผม
เยอะเหมือนกันนี่
โอเคครับก็ได้เป็น10 กว่าตัวได้ครับ
โอ้แจ๋วเลย
<laughs> 10 กว่าตัวอยู่นะครับ โอเคนะครับหมายท่าทรายจันทิมานะครับผมวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับตะโกกนะครับ นี่ครับผม ก็10 กว่าตัวนะครับวันนี้ โอเคครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ